สวัสดีครับผม วันนี้เรามาคุยกันเรื่องขั้วแบตเตอรี่นะครับ เราสังเกตเห็นว่าขั้วแบตเตอรี่จะมีสองแบบ อันนี้แบบขั้วใหญ่ อันนี้แบบขั้วเล็กนะครับ ไม่ว่าขั้วเล็กหรือขั้วใหญ่นะครับ มัน ไม่มีปัญหาเรื่องการใช้งานนะครับ เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นขั้วแบบมาตรฐานนะครับผมเขาเรียกว่าขั้ว ที สอง นะครับ ก็สามารถใส่ด้วยกันได้ทั้ง ใหญ่และก็เล็ก ใส่ด้วยกันได้นะครับผม แต่นี่ผมไม่ได้ดันเข้าไปนะฮะ เนี่ยสามารถใส่ด้วยกันได้เลย นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่อง ขั้วจะใหญ่จะเล็กไม่มีปัญหาครับผม เราสามารถใช้ด้วยกันได้เลย สำหรับลูกค้าที่กังวลเรื่องนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า มันไม่ใช่ปัญหา สำหรับการใช้งานแบตเตอรี่ ปัญหาที่สำคัญจริงๆก็คือ ขนาดของตัวแบตเตอรี่มากกว่านะครับ ถ้าเกิดเราสั่งผิดไป ก็ไม่สามารถที่จะ เอาไปลงล็อกเดิมได้ โอเคครับผม ขออนุญาตอธิบายไปแค่นี้แล้วกันครับผม ขอบคุณมากครับ